สวัสดีครับ พี่น้อง ผู้รักควายทุกท่าน ยี่สิบสี่ มกราคม หกเจ็ด พิณแคนฟาร์ม มารีวิว การใช้ถุงฟาง สำหรับให้ควาย กิน นะครับ ขณะนี้ แม่สร้อยทอง กำลังกินฟาง ที่บรรจุอยู่ในถุงฟาง นะครับ ซึ่งถุงฟางนี้ ทำขึ้นเอง นะครับ สานเอง โดย คำ แนะนำของท่านอาจารย์พงษ์ สันดาฟาร์ม อาจารย์พงษ์สันดาฟาร์มนะครับ ท่านได้ สอนวิธีสานถุงฟางทางคลิปวิดีโอ นะครับ โดยใช้ เชือก มัดก้อนฟาง นะครับ ซึ่งหลังจากเรา ตัดเชือกมัดก้อนฟางออกมาแล้ว เราก็นำมาสาน นะครับ ถุงนี้ใช้เชือกฟางสิบคู่ ยี่สิบเส้นนะครับ หลังจากสานเสร็จแล้วก็มาบรรจุฟาง ทดสอบ ว่าขนาดตาฟางตาถุงฟางที่เราทำเนี่ย มันเล็กไปหรือใหญ่ไป เหมาะสำหรับควาย ดึงฟางกินหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบดู นะครับ เท่าที่ท่านอาจารย์พงษ์ได้แนะนำว่าประโยชน์ของถุงฟางเนี่ย ก็คือหนึ่ง ทำให้ ประหยัดฟางนะครับ จะไม่มีเศษไม่มีฟางที่ หก หรือว่า เสียเปล่าไปนะครับ เป็นการประหยัดฟาง นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสอันดี เนื่องจากว่าสถานการณ์ปีนี้หรือปีหน้าเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องฟางไม่เพียงพอสำหรับสัตว์เลี้ยง นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ ทางพิณแคนฟาร์มก็เลยได้ ทดลอง นะครับ อันนี้เป็นถุงแรกนะครับ ถุงที่หนึ่ง หลังจากพิสูจน์แล้วทดลองแล้ว จะใช้ขนาดตาใหญ่ขึ้นนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย เขาจะดึงยากนิดนึง เนื่องจากว่าตาข่ายของถุงมันเล็กไป นะครับ เดี๋ยวถุงที่สองจะพัฒนาแก้ไขให้ตามันใหญ่ขึ้น นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางพิณแคนฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ